สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับช่างเก่งนะครับมาลองดูผู้หญิงขับกันบ้างนะครับ อันนี้มันเป็นป่ามันเก่านะครับ มาลองไถดูอย่างนี้มึงเดี๋ยว นี่นะครับ ไม่เคยขับไถเลยนะครับอันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ แล้วผมก็ตั้งผานครับ นี่นะครับผู้หญิงขับนะครับนี่ผู้หญิงนะครับ มันเป็นดินทรายนะครับมันเป็นป่ามันแก้วนะครับ นี่นะครับ เป็นดินทรายมันจมนะครับ แต่ถ้าล้อเหล็กก็น่าจะไหวอยู่นะผมว่า น่าจะไหวนะครับ มันเป็นดินทรายมันลื่นนะครับดูล้อนะครับล้อไหวอยู่แล้วนะครับไหวอยู่แล้ว แต่มันลื่นนะครับมันดึงไม่ไป เครื่องไหวนะครับเครื่องมัน10แรงนะครับคันนี้ นี่นะครับ มันเป็นคูมันเก่านะครับมันเป็นร่องมันเก่ากว่า ร่องมันนะครับ นู่นอีกคันนะครับ แต่งตัวอยู่นะครับอีกคันหนึ่ง ก็ส่งพร้อมไล่เลี่ยกันนะครับ อันนั้นคัน ใช้ตัดหญ้านะครับแต่อยากลองไถดูครับเอาผานเก่ามาโมดิฟายนะครับ คันนู้นนะครับ อันนี้คุณภรรยาเขาอยาก ลองไถดูนะครับ แต่ปีหน้าปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทำนาปีนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็แตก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 ไปทั้งวันนะครับอย่างเงี้ย นี่นะครับ ผู้หญิงนะครับผู้หญิง กำลังหัดควบคุมไฮดรอลิกอยู่นะครับ แทบจะไม่ได้เร่งเลยนะครับ แต่มันไม่ไปล้อมันลื่น นะครับแทบจะไม่ได้เร่งอะไรเลยนะครับแต่ล้อมันลื่นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้หัดนะครับยังไม่ได้บอกนะครับว่าร่องไหนร่องไหนให้ลองไปก่อน ผมไม่ได้บอกว่าร่องไหนเป็นร่องไหนกันให้ลองไถไปก่อน โอ้นี่อันนี้สวยเริ่มสวยแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเป็น นั่นอยู่นะครับเป็นคูอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นทรายนะครับมันไม่ตกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ แต่ถ้ามันเป็นดินที่มันมีน้ำหรือดินเป็นโคลนเงี้ยมันก็จะตกมาอีกข้างหนึ่งอันนี้มันไม่ตกมา มันเหมือนกับเราพรวนดินทรายครับ ไหลไปเรื่อยครับ ไม่เป็นก้อนตกกันมา มันไม่กบกันนะ ถ้าให้มันกบต้องเอาผานขยับเข้ามาอีก ผานมันก็ปรับได้นะครับ เริ่มจะรู้แล้วครับเริ่มจะรู้วิธีการยกผานแล้ว นะเริ่มรู้แล้วเริ่มยกขึ้นยกลงเป็นแล้ว สบายแล้วทีเนี้ย ให้ซ้อมหัดยกผานก่อนนะยกขึ้นยกลง หมด เวลาจะไถตั้งล้อตั้งหยังให้มันตั้งระเบียบให้มันตรงก่อนถ้าล้อมันเลี้ยวอยู่มันก็ต้านหลายมันก็บ่ค่อยไป เดี๋ยววิ่งรถเปล่าไม่เอาผาลงยังไม่ไปเลยนะครับ ฟรีเลยนะครับ เมื่อกี้ผานแทบไม่โดนดินครับ What? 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 โอเคครับโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันไม่ดินทรายนะ เนี่ยดูครับ ขนาดไม่มีผาลงยังไม่ค่อยจะไปฟรีล้อฟรีไปเลยครับ น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นล้อเหล็กน่าจะ work กว่า อันนี้มันเป็นดินทรายทั้งหมดเลยครับปลูกมันแก้วนะครับ อำเภอบรบือนะครับ บ้านโคกกลางนะครับอำเภอบรบือ นู่นกำลังทดลองกันอยู่นะครับ คันซ้ายมือนี่ไม่ค่อยได้ไถแล้วครับไม่ได้ไถครับ ตัดอย่างเดียวครับ ตัดหญ้าในฟาร์มครับ ใช้นิคมฟาร์มครับ สั่งไปตัดหญ้าอย่างเดียวครับแล้วก็ขน ขี้วัว อันนี้ผานเก่าครับ ผานเก่า แต่อยากลองกับเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวดูคันนี้ครับ เดี๋ยวดูคันนี้ ยังไม่ได้ ทดสอบนะสีน่าจะยังไม่แห้งด้วยซ้ำเหนียวเหนียวอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันรอบต่อไปครับคันนี้ครับ ขอบคุณครับ